แม้เวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆเลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ กับช่วง TK Teen และช่วง TK Teen วันนี้นะคะวลิงก็ได้เก็บภาพบรรยากาศของกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park แห่งนี้มาฝากกันค่ะ
TK Teen
Trying to create something that's not there. A spark I saw as
และสำหรับทุกๆเดือนนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมดีๆ มาหมุนเวียนสับเปลี่ยนให้ร่วมสนุกกันแบบไม่ซ้ำแนวเลยค่ะ ส่วนตอนนี้โบลิ่งว่าเดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมประจำเดือนต่างๆ เพื่อเรียกน้ำย่อยกันสักเล็กน้อยดีกว่าค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีกิจกรรมอย่าง Build Camp
เปิดเวทีให้กับหลาย ๆ คนที่สนใจได้มาเอาผลงานของตัวเอง ให้คนอื่นได้ชมมาเรียนรู้จากกระบวนการทำงานของคนอื่น แล้วก็พัฒนาตัวเองจากการลงมือทำเวทีนี้ก็คือเวทีที่ต้องการจะให้คนมาเจอพูดคุยแลกเปลี่ยน แล้วก็ได้ถ่ายทอดผลงานที่ตัวเองได้ทำออกมา
TK Idea Market ตลาดนัดฝัน
ขอเปิดงานนะคะแล้วก็อยากให้สนุกด้วยกันนะคะ แล้วก็มีอะไรวันหลังก็ขอให้ร่วมงานกันอีกแล้วกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะครับที่เราได้นำผลงานของเราแรงบันดาลใจดีๆ จาก นักศึกษาทุกคนในมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็คณะศิลปกรรมศาสตร์ได้มาโชว์กันดูนะครับ
สนุกดีแล้วก็เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ เลือกของกลับบ้านได้ด้วย
กิจกรรมแต่ละอย่างที่พี่ๆชาว TK Park เขาจัดขึ้นนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งความสนุกและก็สาระเลยค่ะ ส่วนตัวโบลิ่งเองเนี่ยก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมที่อร่อยๆนะคะหรือว่าของเล่นที่แปลก ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถเรียกเสียงหัวเราะแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างดีเลยละค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคอดนตรีก็จะมีนี่เลยค่ะ กับทุกวันเสาร์ Music Education ดนตรีเพื่อการศึกษาโบลิ่งว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราลองมาย้อนความหลังกันที่ห้อง Learning Auditorium กันเลยดีกว่าค่ะ
พบกับคนดนตรีคุณภาพรุ่นเก่า ที่ยืนอยู่แถวหน้าของวงการเพลงไทยมายาวนาน สุรศรีอิทธิกุล พร้อมถ่ายทอดบทเพลงของมือกีตาร์ผู้ได้รับฉายาว่าเทพเจ้า อย่างอิลิกแคปตันอีกด้วย
นอกจากกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจเหล่านี้แล้วนะคะ อุทยานการเรียนรู้TK Park ของเรายังคัดสรรหนังสือดีๆ แล้วก็สื่อดีๆ ที่มีประโยชน์เอาไว้มากมายเลยค่ะ เพราะที่นี่คือแหล่งการเรียนรู้ที่มีชีวิตสำหรับทุกๆ คนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะโบลิ่งและทีมงานทุกคนนะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้แฟนรายการTK Teen ทุกๆคน มีแต่ความสุข สามารถแก้ไขปัญหาทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตด้วยปัญญาอันปราดเปรื่องนะคะ และที่สำคัญขอให้พบแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีหนู 2008 ค่ะ แต่ตอนนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในปีหน้า รับรองเลยค่ะว่าสาระและความสนุกสนานยังคงเข้มข้นกันอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้โบลิ่งต้องลาแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วพวงภัย ช่วยกันรักวันปีใหม่